ครับ อูหมอดูจิตอาสา พยากรณ์อย่างตรงไปตรงมาจิตอาสาทำความดีคืนสู่สังคมกันนะครับ วันนี้เราจะเข้ามา การพยากรณ์ดาวศุกร์ย้ายนะครับผม ดาวศุกร์นั้นในโหราศาสตร์เราก็คือเลข6นะครับผมคือดาวเลข6อยู่ตรงนี้ปึ๊บในช่วงวันที่ 27 กันยาถึง 21 ตุลา 2565 นะครับ ดาวศุกร์นั้นเข้ามาตำแหน่งนี้ นี่คือตำแหน่งลัคนากลมๆก็คือโลกเรานี่เองครับ ในช่วงนี้จะเข้ามาราศีกันนะครับผม เดี๋ยวจะมีเกณฑ์อะไรบ้าง อย่างไรก็ตาม ก่อนอื่นฝากกดไลค์กดแชร์ และก็กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจแก่ผมและทีมงานทุกๆคนที่จะสรรสร้างคลิปดีๆออกมานะครับผม ครับสำหรับชาวราศีมังกรนั้น มีเกณฑ์อะไรบ้างที่จะมีการย้ายของดาวศุกร์นี้เกณฑ์ของชาวราศีมังกรนะครับผมชาวราศีมังกรนั้นเรามาดูกันก่อนว่าอยู่ตำแหน่งไหนครับ ราศีมังกรครับ อยู่ในตำแหน่งนี้ครับผม ครับนี่คือลัคนาราศีมังกรจะต้องอยู่ประมาณตำแหน่งนี้ จะมีเกณฑ์อะไรยังไงบ้างนะครับ ครับ อันนี้ จะตอบว่าได้เกณฑ์ที่ดีมาก เขาเรียกว่าเกณฑ์โยกนะครับผม เกณฑ์โยกหมายถึงปึ๊บปึ๊บแล้วก็ปึ๊บปึ๊บอ้าวดาวศุกร์เข้าในตำแหน่งโยก การเงินความรัก เข้ามาอยู่ในตำแหน่งโยกแล้ว เกณฑ์นี้เป็นเกณฑ์ที่ถือว่าดีมาก เพราะว่าไม่ได้อยู่ในตำแหน่ง เสียเลย ต่อให้ได้ตำแหน่งนิด นิดเขาก็ว่ากันว่าไม่ค่อยดีครับ แต่อันนี้ไม่เสียครับ เพราะว่าเป็นดาวศุภเคราะห์ ให้ผลที่ดีผลลัพธ์ที่ดีนะครับ ส่วนดาวศุกร์นั้นเข้ามาอยู่ในชาวราศีกันตำแหน่งของราศีกันนะครับผม มีดาวเกษตรก็คือดาวสี่ ครับผม ดาวสี่นี้ ถือว่าเป็นคู่ที่ดีนะครับผม อยู่ในธาตุดิน ครับ คู่ธาตุเหมือนกับมองแล้วเป็นคู่ธาตุน้ำที่อยู่บนเรือนดิน ครับผม เป็นสิ่งที่ดีแน่ๆ นี่จะเป็นลักษณะของการใช้การติดต่อสื่อสาร เป็นลักษณะของการใช้คำพูด การเอกสารก็ได้นะครับผม การทำสัญญาลักษณะนี้ ช่วงนี้ถ้าเกิดชาวราศี มังกรท่านใดนะครับผม มีการทำเอกสาร กับท่านผู้หลักผู้ใหญ่ หรือรอการเซ็นสัญญาอะไรก็ตาม งานช่วงนี้จะฉลุยมาก เหมือนฟ้าเปิด จังหวะที่ดีมากเลยของชาวราศีมังกรที่ มีดาวศุกร์นี้เข้ามานะครับผม เนื่องด้วย ภพนี้เป็นภพ จะเรียกว่าผู้หลักผู้ใหญ่ก็ได้ ผู้ที่คอยช่วยเหลืออยู่ แม้กระทั่งภพนี้ก็เรียกว่าบริวาร บริวารก็ให้ความช่วยเหลือ ชาวราศีมังกรได้ดี ผู้หลักผู้ใหญ่ก็ให้ความสนับสนุน ทุกเรื่อง แม้แต่เรื่องของการเงินก็ตาม ทุกอย่างทำให้ภพของการงานตรงนี้ เคลื่อนตัวไปได้ดีมากเลย ช่วงนี้ชาวราศีมังกรนั้นการงานทุกอย่างเคลื่อนตัวขึ้นหน้า โดดเด่นมากครับ จากที่อธิบายไปแล้วว่าชาวราศีมังกรนั้น มีจังหวะที่ดีมากในชีวิตครับ character ของชาวราศีมังกรนั้นเป็นผู้ที่มีความอดทน รอคอย ทำอะไรก็อยากจะได้ดีจริงจังกับมันมาก ครับ พอคราวนี้เรามาเปรียบเป็นภพของเรื่องของการศึกษาบ้างล่ะ เพราะว่า ดาวสี่ก็หมายถึงการศึกษาได้เช่นกัน ตอนนี้จังหวะที่ดีเปิดแล้วนะครับสำหรับชาวราศีมังกร เพราะเรื่องของการสอบเรื่องของการเรียนในช่วงเวลานี้นะครับผมของชาวราศีมังกรนั้น ถือว่าราบรื่นมาก จะไปสอบแข่งขันสอบชิงทุน จะสอบอยู่ในห้องก็ตามนะครับผมช่วงนี้ ผู้หลักผู้ใหญ่เราก็เปรียบได้กับอาจารย์ อาจารย์จะให้ความช่วยเหลือชาวราศีมังกรนั้นได้เป็นอย่างดีนะครับ ถือว่าทั้งการงานและการเรียนของน้องๆทั้งหลายดีมากเลยครับช่วงนี้ของชาวราศีมังกรนะครับงานโดดเด่น ส่วนเข้ามาเรื่องของความรักกันบ้างล่ะ เรื่องของความรักของชาวราศีมังกรก็ยังตอบเหมือนเดิมว่า เพราะช่วงนี้ได้เกณฑ์โยกนี่เอง เรือนของความรักก็คือดาวศุกร์นั้นเข้ามาในตำแหน่งนี้ ครับ มองในมุมแรกก็คือลักษณะของ ผู้หลักผู้ใหญ่ จะมีการเกื้อหนุน กันอย่างไรก็อย่างเช่นแนะนำ ไอ้ลูกบ้านนี้ดีนะ น้องคนนี้ดีนะผู้หลักผู้ใหญ่เป็นคนเกี่ยวพาราศีเป็นคนแนะนำให้รู้จักนะครับผมสำหรับน้องๆคนใดที่ อยู่ในชาวราศีมังกรนี้นะครับ เป็นจังหวะที่ดีของทั้งเรื่องการเรียนการงานและก็ความรักเลยนะครับ ที่จะมีความรักเข้ามาใหม่ๆในแบบรูปแบบอันนี้นะครับ ครับสำหรับอันสุดท้าย ขอย้อนกลับไปอีกทีเพื่อคิดได้นะครับผมฮะ ลักษณะอีกอันหนึ่งพอมาโยงกันปุ๊บเรื่องของการงานเรื่องของบริวารเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่ ครับ ชาวราศีมังกรท่านใดที่มีลูกน้องคือภพปุตตะตรงนี้ ภพการงาน ดึงความสำเร็จของการงานและลูกน้อง ทำให้เกิดความสำเร็จขึ้นได้ฉะนั้น ลูกน้องของท่าน จะนำผลงานการทำงานที่โดดเด่นสร้างความสำเร็จให้ท่านเกิดขึ้นได้นะครับ ลองไปสังเกตดูนะครับว่าลูกน้องอาจจะมีลักษณะของการ ส่งงานมากขึ้น ทำงาน มีผลงานให้ท่านชื่นใจมากขึ้นแน่นอนครับสำหรับชาวราศีมังกรนะครับ ครับ นี่ก็คือภาพรวมๆนะครับผมสำหรับตัว ดาวศุกร์ย้ายนะครับผมในช่วงเวลานี้นะครับผม ขอให้โชคดีนะครับสำหรับชาวราศีมังกรทุกคนเพราะว่าตำแหน่งนี้ได้สวยเหลือเกิน ครับ อย่างไรก็ตามผมฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจแก่ผมและทีมงานทุกๆคน สรรสร้างคลิปดีๆออกมาต่อไปต่อไปนะครับผม ครับก่อนจะจากกันนะครับผมฝากแง่คิดดีๆไว้นะครับ สังคมนะครับจะน่าอยู่นะครับถ้ามีการ ให้มีน้ำใจกันมีความเมตตาและก็มีการให้อภัยกันนะครับสังคมนี้น่าอยู่มากขึ้นกว่าเดิมอีกมากมายครับ ขอบคุณมากครับสำหรับการติดตามรับชมนะครับสวัสดีครับ